What tool to unravel them? Your time draws near.
Hello my friend
ฮัลโหลคุณทอม
ไม่ครับ
คุณทอม อ๋อผมไม่มีอะไรละ อ๋อผมจะบอกว่าไอ้คุณทอมช่วยหาอันนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับไอ้
อะไรครับ
โปรแกรม โอ บี เอส อ่ะไอ้เวลากดปุ่มให้มันไม่ full screen อ่ะตอนเนี้ย ตอนนี้คือ โอ บี เอส ผมมัน full screen แล้วผมเอาออกไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวผมช่วยหา
เออผมหาปุ่มไม่เจออะ
ได้ได้เดี๋ยวช่วยหา
คือเอาง่ายๆว่ามันเต็มหน้าจอแบบมันเต็มมันเต็มเลยแบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไร มันเต็มแบบ <laughs> มันไม่มีไม่ไม่มีขอบหน้าต่างอ่ะคุณทอม
อ๋อ
เออ
ได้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 
แล้วผมเอาออกไม่ได้ไอ้เหี้ยออกไงวะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคได้ละได้ละ
อ้าว
ครับ <laughs> นี่คุณทอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมโอเค
แป๊บนึงนะ อ่า
อ้าว ก็โดนปลดกระบังเหรอเพื่อนโถ่นั่งสารจัง อ๋อไม่ใช่ มึงโดนอันนี้กูแล้วคืนกินกูมาแล้วเหรอครับ ใช่จีมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทำไมตัวมันบักบักวะเวลาพุ่ง จ้าเอ๋คนสวย
Yes ติดตั้งเลย
อืมตายยากเหรอ เจ็บทุกคนเจ็บทุกคน อ้าวล้มสอง สยองเลยมึงงานนี้ ล้มสองสยองขวัญ ตายหมดสยองแน่มึงงานนี้ เครื่องไม่ได้ขยับเลยจ้า สวัสดีเซเบิล สวัสดีเพื่อน อ้าวกูไปจับไม้มันที่ไหนวะใช้ skill ผิด
Decisions, decisions.
ครับ สวย สวย ชักปักเลย เก็บสี่ห้าเครื่องแบบคมๆครับผม
ใช่แต่เราไม่หรอก ตายก่อน
ปล่อยมากินกี่ใส่เซเบิลวอร์ด
Beyond the fold, I have just
ลาก่อนครับเซเบิล เรียบร้อยเก็บสี่ห้าเครื่องแบบคมๆไป โดนเดินเกมแบบ high speed ดีนะมึงเจอกลืนกินกูก่อนถ้ามึงยังไม่เจอกลืนกินกูนะมึง บอกเลยมึงหลอนยิ่งกว่านี้ <laughs> แต่มาพันกับแปดพัน กดอยู่เลย
หวานเลย